ว้าว ทุกคน รางรถไฟนะครับ กราบสำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์มายืนที่บนสะพานเขียวนะครับผม เชื่อมโยงกับสะพานสกายวอล์กสวนเบญจกิตินะครับผม แล้วก็สะพานเรืองแสงนะครับผม อยู่ที่ถนน บ่าวปีเตอร์อยู่ที่ถนนหลวงพิทักษ์นะครับผม ก็มาอัปเดตบรรยากาศถนนเมืองไทย แล้วก็รอบๆ ก็จะมีตึกนะครับผม นี่นะครับผม ตรงนี้สะพานเขียวครับผม กำลังนะครับผม ตอนนี้ก็เกือบประมาณ 90% นะครับผม นี่นะครับ กำลังติดอีก มีอีกสองชั้นนะครับผม ชั้นบนชั้นล่างนะครับ โอ้โห อันนี้จะเป็นคอนกรีตเลยนะครับผม ไป ทุกคน บ่าวปีเตอร์เดินมาจากสวนลุมพินีนะครับผมนะ มาทางลัดนะครับเนาะ มาทางสะพานเขียวนะครับผม นี่เห็นบ่ทุกคน แล้วก็จะมีตึกด้วยนะครับผม สะพานเขียวมีตึกรอบๆ เห็นไหมทุกคน เดินมาจากโน้นจากโน้นนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็เกือบประมาณ 3-4 กิโลนะครับผม ก็พอเดินได้นะครับ ไปทุกคนไปรับชมเลยครับผม ตอนนี้ก็มาอัปเดตเนาะ บนสะพานเขียวเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ถนนพิทักษ์นะครับผม บ่าวปีเตอร์พูดผิดประการใดก็ขออภัยนำเด้อครับผม นี่เห็นไหมทุกคน กำลังปรับปรุงใหม่นะครับผม โอ้ นี่จะปูอันบล็อกอิฐนะครับผมนะ อิฐเล็กๆ ครับผม นี่นะครับผม ก็ภาพบ่นิ่งก็ขออภัยนำเด้อครับผม เพราะว่าบ่าวปีเตอร์ก็เดินแน่นะครับ นี่เห็นบ่ครับ ถนน มีจอ LED ใหญ่มากเลยทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับผม ถนนพิทักษ์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เลน ฝั่งละสี่เลนนะครับผม โอ้โห รถวิ่งมาเยอะมากนะครับ ไปทุกคนรับชมต่อ นี่ก็บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตตอนกลางวันนะครับผม ฝั่งนี้กำลังก่อสร้างต่อเติมนะครับผมนะ ปรับปรุงสะพานเขียวนะครับผม สะพานนี่นะครับผม ก็มาเชื่อมจอยกับสกายวอล์กทุกคน สกายวอล์กสวนเบญจกิตินะครับผม ยาวมาก ลงไปโน่นเลยครับผม โอ้โห จะลงไปโน่นเลยนะครับผม เห็นไหม อันนี้บ่าวปีเตอร์จะมาอัปเดตอีกสะพานหนึ่งนะครับเนาะ กลางคืนน่าจะมีไฟนะครับผม ไฟแสงสีสวยงามนะครับผม อลังการมากๆ สะพานแห่งนี้นะครับผม นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้บ่าวปีเตอร์กะบ่รู้เนาะ กะมาตอนกลางวันเนาะครับผม บ่รู้ข้อมูล นี่นะครับผม สวยงามจริงครับ ข้างล่างอาจจะมีรางรถไฟด้วยครับผม เส้นทางรถไฟนะครับผม โอ้ นี่แหละพี่น้อง ถนนเมืองไทยสวยงามจริงๆ ครับผม ประเทศที่เขาเจริญแล้วพัฒนาไม่หยุดยั้งเลยครับผม พัฒนาไม่หยุดนะครับ โอ้โห ดูดิ โครงสร้างอันสะพานนี่มีแต่เหล็กล้วนๆ นะ เหล็กทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะพาเดินรอบๆ ชั้นล่างนะครับผม ไป คนรับชมเลยครับ เห็นบ่ จะมีจอ LED พี่น้อง จอ LED ติดกับถนนเลยทุกคน อ๋อ นี่ เห็นบ่ นี่พื้นที่เขตปทุมวันนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เขตคลองเตยครับผม เบิ่งพี่น้อง โครงสร้างสะพานมีแต่เหล็กทั้งนั้นครับผม โอ้ เบิ่ง เนี่ยบ่าวบีขึ้นไปเนาะ เดินเบิ่งพี่น้องเอ้ย สะพานนี่พี่น้อง กลางคืนมีไฟด้วยครับผม อันนี้บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตกลางวันนะครับ โอ้ ทางขึ้นสวยงามมากๆ ทุกคน นี่ บนสะพานยังมีตู้อันนี้ลี้ภัยพร้อมเนาะ ตู้ดับเพลิงนะครับ อันนี้ตู้ดับเพลิงนะครับผม เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับเนาะ ว้าว กลางวัน นี่พี่น้อง เป็นกลางวันนะครับเนาะ สุดยอดจริงๆ ทุกคนเลย โอ้โห อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะครับ สะพาน แต่บ่รู้ว่าสะพานหยังเนาะครับเนาะ สะพานเรืองแสงบ่ครับ ทุกคน อันนี้บ่าวปีเตอร์มาครั้งแรกเนาะ มาถ่ายบรรยากาศตอนกลางวันนะครับผม มาครั้งแรกเลยครับผม ถ้าภาพบ่นิ่งก็ขออภัยนำเด้อครับ เพราะว่าถ่ายเดินไปด้วย ถ่ายไปด้วยนะครับเนาะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับผม ที่บ่าวปีเตอร์เดินมาจากโน้นเลยครับผม เดินมาจากสวนลุมพินีนะครับผม กลับมานี่นะครับ ผม สุดยอดจริง เห็นป้ายโฆษณามีพี่วิน วิลเลียมด้วยนะครับผม โอ้โห เห็นไหมทุกคน เห็นบ่ทุกคน ยาวมากๆ เลยครับผม ป๊าด สกายวอล์กสุดยอดจริงๆ ทุกคน อีกจุดหนึ่งมองข้ามบ่ได้พี่น้อง นี่ก็ถนนเมืองไทยเนาะ โอ้ย พี่น้อง สวยงาม เนี่ย สุดตาจริงๆ ครับผม โอ้ แต่ถนน แล้วก็ตึกพี่น้อง นะ อันนี้ก็จะไปพุ้นนะครับเนาะ พระราม 4 นะครับ ทางโน้นดาวคะนองเลยนะครับผม ครับ คลิปนี้บ่าวปีเตอร์ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ บ่ผิดพลาดคลิปต่อไปเด้อ ขอบคุณครับ พี่ๆ และ FC ทุกๆ ท่านครับผม ขอบคุณครับผม